ประเด็นแรกนะครับกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีมติเมื่อวาน ให้เชิญผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก ท่านผู้กำกับสน.ปทุมวัน ผู้อำนวยการเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในกรณีร้านทาปาสเซ็นทรัลเวิลด์ที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ กระทำความผิดตามประกาศมาตรการของรัฐบาลและกระทำผิดกฎหมายจึงให้เจ้าหน้าที่มาชี้แจงในวันพฤหัส ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.ณ อาคารรัฐสภานะครับนี่คือประเด็นแรกที่กรรมาธิการที่จะเชิญหน่วยงานมา ประเด็นต่อมานะครับก็คือการพิจารณาเปิดร้านอาหารและสถานบริการภาพรวมทั้งประเทศครับ ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและ ประกาศมาตรการของรัฐไม่ว่าจะเป็นพรกฉุกเฉินหรือว่าของสบคเพื่อหาทางออกนะครับประเด็นแรกก็คือทาปาสที่กระทำความผิดไปแล้วประเด็นที่สองคือ ร้านอาหารหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆนะครับทั่วประเทศเราจะหาวิธีการมาตรการในการแก้ปัญหาภาพรวมยังไงนะครับวันอาทิตย์หน้าพฤหัสนะครับที่สองกรรมาธิการจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ประเด็นเมื่อวานนะครับคดีบอสซึ่งเป็นคดีใหญ่เมื่อวานสื่อมวลชนก็ได้นำเสนอข่าวผมเองก็อยู่ในห้องประชุมครับแต่ในช่วงการแถลงข่าวเนี่ย ผมเองต้องไปเตรียมตัวอภิปรายเรื่องการเปิดบ่อนเสรีก็เลยจะให้ท่านรองสัญญามาชี้แจงประเด็นแรกนะครับมีการประชุมเมื่อวานคณะกรรมาธิการก็ได้เชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคดีของบอส อยู่วิทยาขับรถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้เชิญตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจรตำรวจ ผู้แทนกองการต่างประเทศและผู้แทนสถานีตำรวจทองหล่อแต่ไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่สองหน่วยงานครับ หน่วยงานที่หนึ่งก็คือเจรตำรวจในเรื่องของวินัย ของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมในคดีนี้อันที่สองคือ ผู้แทนกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ในการติดตามตัว บอสอยู่วิทยามาดำเนินคดี ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ผลการสรุปเมื่อวานก็คือให้ดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองการต่างประเทศได้มีหนังสือประสานไปยังประเทศ ต่างประเทศต่างๆเพื่อสอบสถานที่อยู่ของผู้ต้องหาซึ่งปัจจุบันได้รับความร่วมมือจากหลายประเทศตอบกลับมาแล้วและตำรวจสากลได้ออกหมายเลขแดงในคดีนี้ให้แล้วสำหรับกรณีที่คณะกรรมการเสนอให้นำ มาตรการเชิงรุกมาใช้ในการติดตามตัวผู้ต้องหานั้น เช่นการให้ตำรวจเดินทางไปต่างประเทศ มีปัญหาข้อขัด เรื่องงบประมาณ วันนี้นะครับกรรมาธิการได้แจ้งให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ให้ดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องหาก็คือ คุณบอสนะครับ มาดำเนินการแต่สิ่งที่ได้รับคำตอบจากตัวแทนของเจ้าหน้าที่กองการต่างประเทศบอกว่าได้ทำหนังสือไปยังประเทศเกือบร้อยประเทศครับ และได้นำหนังสือตอบกลับมาประมาณเจ็ดสิบกว่าประเทศแล้วครับว่า ไม่มีตัวของผู้ต้องหาอยู่ในพื้นที่ประเทศนั้นและสิ่งที่เราลงละเอียดไปถามว่า ปรากฏว่า มีวีซ่า หนึ่งเล่มที่ประเทศออสเตรีย ซึ่งอยู่ในประเทศยุโรปนะครับออสเตรียนะครับ ออสเตรียเนี้ยก็เป็น แหล่งพื้นที่ ธุรกิจของบริษัทกระทิงแดงเพราะฉะนั้นมีการเกี่ยวโยงว่านายบอสได้รับวีซ่าจากประเทศออสเตรียซึ่งเป็นเชงเก้น สามารถเดินทางได้ทั่วยุโรปครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับ วีซ่าเล่มนี้ ไม่เคยใช้และวันนี้วีซ่าเล่มนี้หมดอายุ เพราะฉะนั้นนะครับกรรมาธิการเลยบอกกองการต่างประเทศว่าณวันนี้ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังดำเนินการทำงานแบบรูทีน ไม่มีทางครับที่สามารถจะนำผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีได้ เราต้องให้ทำงานเชิงรุกโดยเฉพาะการประสานกับตำรวจอินเตอร์โพล ตำรวจสากลวันนี้การยื่นโนติสการยื่นเอกสารไปไปมาระหว่างประเทศไม่มีทางไม่ใช่ทางแก้ครับและสิ่งหนึ่งที่หลายคนบอกว่าไม่มีงบประมาณก็ฝากไปยังผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้จัดสรรงบประมาณในส่วนที่ สามารถ ให้กับกองการต่างประเทศไปดำเนินการติดตามตัวของ ผู้ต้องหากลับมายังประเทศไทยนะครับนี่คือประเด็นแรกสิ่งนี้นะครับท่านประธานนิโรธสุนทรเลขาเนี่ย ได้ย้ำนะครับว่าการทำงานของกองการต่างประเทศเนี่ย ยังไม่ผ่าน และหัวใจหลักที่สำคัญนะครับ วันนี้วิกฤตศรัทธาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าไม่สามารถ นำผู้ต้องหาหรือ ยังรออยู่แบบนี้นะครับไม่มีทางครับ ลำดับต่อไปครับข้อที่สองนี่คืออีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อกังหาเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ คณะของท่านวิชามหาคุณซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายได้มีข้อสรุปชัดเจนครับว่าให้ดำเนินการคดีหนึ่ง สอง สาม โดยเฉพาะสำนักงานอัยการเมื่อเป็นข้อสรุปของท่านวิชามหาคุณครับเขาก็ได้ดำเนินการไปแล้วครับมีบทลงโทษดำเนินการอัยการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีบอส แต่ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านวิชามหาคุณได้ระบุชัดเจนว่าให้ดำเนินการกับใครบ้างหน่วยงานไหน ปรากฏว่าวันนี้ ยังช้าอยู่ การดำเนินงานตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหา ข้าราชการตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีไม่ให้ผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้แทนสำนักงานจเรตำรวจได้นำเสนอภาพรวมการดำเนินการตรวจสอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีการข้าราชการถูกกล่าวหา สิบแปด ราย สำนักงานสืบสวนข้อเท็จจริงจึง ข้อเท็จจริงข้าราชการตำรวจที่มีการกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นเรื่องความเร็ว สี่ คน ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการและคาดว่าจะสามารถทำรายงานสืบสวนและเสร็จภายในเดือนธันวาคมท่านจำไว้นะครับ จเรตำรวจบอกว่าจะดำเนินการในเรื่องของวินัย สิบแปด ราย และ บุคคลที่ให้ความเห็นเรื่องความเร็วสี่คนภายในเดือนธันวานี่คือไทม์ไลน์ ที่จเรตำรวจ ได้กำหนดไว้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของกรรมาธิการวันนี้ท่านประธานเมื่อวานครับต้องยอมรับนะครับบรรยากาศเมื่อวาน ประธานไม่โอเค กับการทำงานของสองหน่วยงานเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ กรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการปปช คณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎรสามกรรมาธิการจะ เรียกประชุมในเรื่องนี้และจะเชิญท่านวิชามหาคุณ มาให้ถ้อยคำนะครับนี่คือประเด็นทั้งหมดที่จะ มาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟัง ทั้งหมดนะครับผมก็เลยอยากบอกว่าคดีบอสเนี่ยเป็นคดีที่ มีความน่าสนใจและเป็นคดีที่ละเอียดอ่อนหลายคนก็เลยบอกว่าวันนี้กรรมาธิการนะครับวันนี้ถ้าให้คะแนนนะครับ ยังสอบตกอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ถ้าเกิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังนิ่งเฉย ยังไม่มีข้อสรุปทั้งสองประเด็น กรรมาธิการตำรวจก็ต้องทำหน้าที่วันนี้นะครับพวกผมให้กำลังใจ ผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของการสอบสวนปรากฏว่านะครับ คนที่อยู่ในกระบวนการการกระทำความผิดมีคนถามว่าแล้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสองคนที่อยู่ในสำนวนเนี่ย จะโดนไหม นะครับ ในคณะกรรมาธิการนะครับสอบถามว่า อดีต ผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติสองท่าน ที่มีชื่ออยู่ในสำนวนมีการกล่าวถึงมีการอ้างถึง จเรตำรวจจะดำเนินคดีไหม นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้พวกผมในฐานะกรรมาธิการนะครับ ได้ขยายความในเรื่องของคดีบอส เพื่อที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจนะครับ ภารกิจของเราง่ายๆครับสองอย่างหนึ่ง ติดตามตัวกลับมาสองดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้คดีนี้บิดเบี้ยวนะครับขอบคุณมากครับ มีคำถามไหมครับ
อ่าเรื่องของที่อ้างเรื่องว่างบประมาณไม่เพียงพอทาง กองการต่างประเทศได้ชี้แจงไหมว่าเป็นงบประมาณส่วนไหนยังไงฮะ
กองการต่างประเทศบอกในภาพรวมว่าจริงๆแล้วในการทำงานของต่างประเทศที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยื่นเอกสาร นะครับเป็นการยื่นโนติสว่าเป็นข้อมูลของ ผู้ต้องหาเพราะว่าผู้ต้องหานอกจากคดีกระทิงแดงแล้วนะครับเรามีผู้ต้องหาเกือบ เจ็ดพัน คดี ที่ส่งไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นจะให้เจ้าหน้าที่เดินทางไปติดตามทุกคดีทุกประเทศเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เมื่อเป็นประเด็นสังคมผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้สื่อสารไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะหน่วยงานที่สามารถที่จะพิจารณาในเรื่องของอนุมัติงบประมาณกรอบในการเดินทาง ไปติดตามตัวในคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสำคัญ นะครับถ้าเกิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูยังนิ่งดูดายกับคดีนี้อยู่นะครับเพียงแต่ส่งหนังสือนะครับเดือนธันวาไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ไม่มีทางที่จะ ได้ผู้ต้องหาแน่นอนแต่ถึงไม่ได้ผู้ต้องไม่ได้ตัวผู้ต้องหามาแต่ความคืบหน้า ว่าผู้ต้องหาตอนนี้อยู่ประเทศไหนอยู่ในสถานะไหน ถือพาสปอร์ตประเทศอะไรนะครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็ถามว่าแล้วอดีตสองคนเนี่ย ใคร ต้องไปดูในสำนวนและ มีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจา เรื่องความเร็วเนี่ย มีความผิดไหม ในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ติดตามตอนต่อไปเป็นผมคิดว่าวันนี้การทำหน้าที่ของพวกเรานะครับเราไม่ได้ จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้ข้อสรุปหลายตัวนะครับเป็นข้อสรุปของคณะกรรมการต่างๆของกรรมาธิการแต่เป็นแค่ข้อสรุป นะครับ ยังไม่เกิดมรรคผลนะครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณมากครับ